สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์นะครับสำหรับเรื่องแรกครับเรามาพรีวิวเบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรมฟุตบอลในศึก FA คัพรอบที่4นะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับการมาเยือนเรดดิ้งนะครับนะก็วันเวลาวันที่ 28 มกราคมนะครับสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะแล้วก็เวลาทำการแข่งขันเนี่ยตี 3ตามเวลาประเทศไทยนะครับเตะดึกเลยทีเดียวนะฮะหรือว่าเตะเสร็จก็เช้ามืดเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็ทำใจกันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยเตะเช้ามืดเป็นประจำนะครับเรื่องของผลงานของทั้งคู่ก่อนแล้วกันนะครับ5นัดหลังที่แมนยูพบกับเรดดิ้งเนี่ยแมนยูก็ชนะรวดเลยนะครับโดยที่ไม่มีเสมอแล้วก็ไม่มีแพ้นะฮะ5นัดหลังเนี่ยพูดง่ายว่าเรดดิ้งเนี่ยไม่เคยชนะแมนยูได้เลยนะครับแล้วก็5นัดหลังของทั้ง2ทีมแมนยูเนี่ยชนะมา3ครับเสมอ1แล้วก็แพ้1ด้วยกันนะครับโดยแมตช์ล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะฟอเรสต์มาได้ในศึกคาราบาวคัพนะฮะ 3-0 ด้วยกันส่วนทีมเยือนอย่างเรดดิ้งครับ5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็แพ้มา2เสมอ2แล้วก็ชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับความพร้อมเนี่ยแมนยูก็ต้องมีการเช็คนักเตะหลายคนนะครับตัดดอนนี่ฟานเดอร์เบกไปได้เลยนะครับเพราะว่าดอนนี่เนี่ยก็เจ็บยาวนะครับในรายของดาโลในรายของมักซิยาวเนี่ยนะฮะรวมไปถึงจาดอนซานโชลุคชอที่มีอาการป่วยก่อนหน้านั้นก็ต้องเช็คกันเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีในรายของตวนเซเบ้จากรูปภาพการฝึกซ้อมนะครับเซียนอิกบาวก็มีลุ้นเหมือนกันซึ่งเชื่อกันได้ว่าอาจจะมีการ rotation เหมือนกับเกมนัดที่ผ่านมานะครับก็เป็นการ rotation บางตำแหน่งเท่านั้นนะครับก็หมุนเวียนกันไปเพราะว่าช่วงนี้โปรแกรมมันเตะทีนะครับแล้วก็ในโปรแกรมพบกับเรดดิ้งก็น่าจะมีการ rotation เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ายังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นตำแหน่งไหนตามที่ดูมาเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นในตำแหน่งพวกแบบกองกลางว่าแนวรับบางรายนะครับนะแล้วก็จะมีการเน้นไปที่ผู้เล่นชุดหลักเป็นส่วนใหญ่แหละเทนฮากเนี่ยก็ไม่อยากแบบติดประมาทหรือว่าไม่อยากพลาดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเน้นเรื่องของตัวจริงเป็นหลักแล้วก็ตัวสำรองดาวรุ่งก็คอยลงมาในช่วงครึ่งหลังกันไปนะครับถ้าเกิดรูปแบบการเล่นของทีมเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับก็รอติดตามกันนะฮะก็ต้องมีนักเตะที่ให้เช็คค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเรดดิ้งครับเรื่องของสภาพทีมเนี่ยพออินไม่น่าจะมีอะไรที่จะต้องปวดหัวนะครับเพราะว่าไม่มีนักเตะที่ ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนก่อนเกมนะครับตัวหลักอย่างทอมอินลูคัสชูเอานะครับแล้วก็รวมไปถึงเจฟเฮนดริกนะครับยังมีอดี้คาร์โลเนี่ยก็น่าจะฟิตพร้อมกับลงสนามในเกมนี้ทั้งหมดนะครับนะภาพรวมก็ประมาณนี้เกี่ยวกับความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับส่วนแฟนผีเนี่ยคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับเรื่องของผลสกอร์ต่างๆนะครับคิดว่าแมนยูสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับหรือแพ้ไปนะฮะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนตัวจริงเนี่ยมันยังคาดการณ์มากไม่ได้นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยฝั่งแมนยูของเราเนี่ยก็น่าจะเป็นในรายของดาวิดเดกานะครับผู้รักษาประตูวันบิซาก้านะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยยังไม่ชัดเจนเลยนะฮะว่าจะเป็นใครแบ็กซ้ายก็อาจจะมีโอกาสเป็นมาเลเซียเหมือนเดิมเซนเตอร์เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็รอติดตามกันก่อนแล้วกันนะฮะคาดการณ์กันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันมี choice ค่อนข้างเยอะกองกลางเนี่ยก็อาจจะเป็นกานาโชหรือเปล่าเฟร็ดบรูโน่คาเซเมโรแรดฟอร์ดแล้วก็รวมไปถึงศูนย์หน้าเนี่ยก็เป็นบอลเบคคอร์กันไปนะครับโอเคตามนี้นะครับก็อย่าพลาดชมนะฮะเวลา 3:00 นนะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจครับมีข้อมูลจากดิแอตแลนติกเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าในช่วงที่ Manchester United ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากเนี่ยกำลังมีฟอร์มร้อนแรงในช่วงนี้แต่เรื่องของเกี่ยวกับทางด้านการเงินเนี่ยมันสวนทางกันนะครับผลงานดีบอลเนี่ยมีทรงที่ดีขึ้นในยุคของทางเทนฮากแต่ว่าเรื่องของทางด้านการเงินเนี่ยค่อนข้างหนักเหมือนกันแล้วก็สาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถเสริมทัพได้ในช่วงมกราคมนี้ก็แน่นอนครับว่าปัจจัยสำคัญก็คือเกี่ยวกับทางด้านการเงินนั่นเองนะครับเดอะแอตแลนติกบอกว่ามีรายงานเปิดเผยครับว่าณตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมาเนี่ยธุรกิจของตระกูลเกลเซอร์เนี่ยนะครับไม่มีการเติบโตของรายได้ในเชิงพาณิชย์เลยนะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นมีค่าจ้างเพิ่มขึ้นจากเดิมแค่232ล้านปอนด์เป็น384ล้านปอนด์ด้วยครับหรือว่าราวๆ 1.5 หมื่นล้านบาทได้นะครับนอกจากนี้ครับยังมีการขาดทุนก่อนหักภาษีอยู่ที่ 115.5 ล้านปอนด์ในช่วงปี 2020 จนถึง 2021 นะครับหรือเฉลี่ยแล้วจะตก 2 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆครับแล้วก็หลังจากที่มีปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายผิดในเรื่องของกฎการเงินที่มีการตั้งกันเอาไว้ก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะถูกแบนเรื่องของการห้ามซื้อขายนักเตะอีกด้วยนะครับผลกระทบเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นสำหรับสโมสรแมนยูแต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ทำให้แมนยูเนี่ยยังรอดไปได้เนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของรายได้จากการขายโฆษณาแล้วก็ถ่ายทอดสดที่อยู่ในอันดับ 4 ของโลกฟุตบอลณปัจจุบันครับที่ได้รับอยู่ที่583ล้านปอนด์ได้นะครับเพิ่มขึ้นจาก494ล้านปอนด์ในช่วงปี 2020 จนถึง 21 นะครับซึ่งทำให้ตอนนี้นะฮะมีการไต่อันดับ 5 มาอยู่ที่ 4 ในผลงานการจัดอันดับทีมฟุตบอลที่มีรายได้มากที่สุดในช่วงปี 2022 นะครับตามหลังซิตี้แล้วก็เรอัล มาดริดรวมไปถึง Liverpool อีกด้วยนะครับนะก็นี่คือการเปิดเผยข้อมูลจาก The Athletic นะครับในเรื่องของการจัดอันดับทีมฟุตบอลที่มีรายได้มากที่สุดประจำปี 2022 แล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับงบประมาณหรือว่าปัญหาทางด้านการเงินที่เอามาพูดถึงกันแหละนะฮะที่ The Athletic เนี่ยเขาได้มีการอธิบายสรุปรวบรวมมาให้เราได้รับฟังว่าทำไมแมนยูถึงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินในช่วงหลังมานี้แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงมกราคมเนี่ยเหตุผลสำคัญว่าทำไมแมนยูไม่เสริมทัพสักทีนะครับเพราะว่ามันมีจุดที่ขาดทุนอยู่นะครับแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่เราน่าจะได้ยินข่าวมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับก็คือปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของการที่จะมีการเทคโอเวอร์นั่นเองนะครับทำให้ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยก็ไม่อยากที่จะลงทุนให้กับทางสโมสรในตอนนี้สักเท่าไหร่นะครับก็เป็นหลายๆเหตุผลนั่นแหละที่เอามาพูดถึงกันมันเชื่อมโยงไปที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงมกราคมด้วยนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่ความคิดเห็นของพอล ปาร์เกอร์ครับซึ่งเป็นอดีตแนวรับของสโมสร Manchester United เนี่ยได้มีการออกมาแนะนำเอริก เทนฮากครับว่าควรที่จะต่อสัญญากับเดวิด เดคอาต่อไปอีกนะครับโดยที่ไม่ควรที่จะไปมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่หรือว่ามองไปที่จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับโดยพอล บาร์เกอร์มองว่าพิกฟอร์ดเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ไม่น่าจะเหมาะกับแมนยูนะครับซึ่งพอล บาร์เกอร์มองว่าก็จริงแหละที่ทางเดวิด เดคอาเนี่ยไม่ใช่นักเตะหรือว่าผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดแต่งานของเขาเนี่ยก็คือการป้องกันนะครับซึ่งคุณเนี่ยอาจจะดูจอร์แดนพิกฟอร์ดแล้วก็ดูเกี่ยวกับเรื่องของค่าพลังถ้าเกิดเล่นเกมนะดูค่าพลังเนี่ยมันก็ work แต่เขาเนี่ยจะไม่มีทางทำได้ดีกับสโมสร Manchester United อย่างแน่นอนนะครับแฟนแมนยูตัวจริงเนี่ยอยากเห็นเดวิด เดคอาต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูต่อไปแต่แฟนบอลฟีฟ่าเนี่ยอยากได้จอร์แดนพิกฟอร์ดเข้ามาร่วมทีมซึ่งถือว่าเป็นการไม่เคารพในสิ่งที่ทางเดวิด เดคอาเนี่ยกำลังทำอยู่เลยนะครับแล้วก็ภาพรวมเนี่ยเดวิด เดคอาควรที่จะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่เขามีสิทธิ์ที่จะอยู่กับ Manchester United ต่อไปแต่ผมเนี่ยยังหวังว่าสโมสรจะนำผู้รักษาประตูมาแข่งในตำแหน่งเดียวกันกับเดวิด เดคอาด้วยผู้เล่นทุกคนต้องมีการแข่งขันกันภายในทีมอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกตินี่คือมุมมองทางพอล ปาร์เกอร์นะครับที่มีการระบุนะฮะก็คือแมนยูเนี่ยซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่ได้แต่ต้องเป็นผู้รักษาประตูที่สามารถเข้ามาแข่งขันกับเดวิด เดคอาได้แล้วก็เดวิด เดคอาเนี่ยควรที่อยู่กับแมนยูต่อไปแต่ไม่ใช่แบบว่าแมนยูเนี่ยจะไปขายเดวิด เดคอาแล้วก็ซื้อคนอื่นเข้ามาทดแทนแบบนั้นเนี่ยมันน่าจะไม่ work ในมุมมองทางพอล ปาร์เกอร์นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเดคอาเนี่ยอยู่กับแมนยูมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นตำนานแล้วแหละนะครับอยากให้อยู่กันต่อไปนะส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับมีรายงานจากกันโชเมกาโต้ครับสื่อของฝั่งอิตาลีมีการระบุกันออกมาครับว่า Manchester United เนี่ยกำลังพิจารณาการคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกตัวเก่งของยูเวนตุสมาร่วมทีมในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับสำหรับเคียซ่าวัย 25 ปีครับลงเล่นให้กับยูเว่ไปแล้ว 69 นัดนะครับกดไปทั้งหมด 19 ประตูแล้วก็อีก 16 แอสซิสต์รวมกันทุกรายการนะครับในช่วงฤดูกาลนี้เจ้าตัวอาจจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ก็ตามจนทำให้ไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนะครับก็ลงเล่นให้กับทางยูเว่ไปครบ 5 นัดหลังจากพักเบรกฟุตบอลโลกนะครับโดยที่เพิ่งจะทำประตูชัยพาต้นสังกัดเนี่ยเอาชนะมอนซ่ามาได้ 2-1 เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกโคปาอิตาเลียได้สำเร็จนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตามรายงานล่าสุดเพิ่มเติมเนี่ยมีการระบุว่า Manchester United เนี่ยกำลังพิจารณาการดึงตัวเคียซ่าที่สามารถเล่นได้แบบหลากหลายครับทั้งตัวริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวารวมไปถึงหน้าต่ำมาร่วมทีมให้ได้นะครับแต่ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรนะเพราะว่ายูเว่เนี่ยมีการตั้งราคาเคียซ่าไว้สูงมากๆครับอยู่ที่ 88 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดรอถึงช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็ต้องมีการแย่งชิงกับ Liverpool ที่ก็กำลังให้ความสนใจแนวรุกรายนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า Liverpool เนี่ยเขาก็กำลังต้องการเปลี่ยนถ่ายเกี่ยวกับแนวรุกรายใหม่เข้ามาอยู่พอดีนะครับนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจจากฝั่งของสื่ออิตาลีนะครับส่วนนักเตะอย่างอามาดู ไฮดาร่าครับมิดฟิลด์รายนี้เราน่าจะจำชื่อแล้วก็คุ้นหน้ากันมาเป็นอย่างดีครับในยุคของราล์ฟ รังนิกนะฮะที่เข้ามาคุมทัพแบบชั่วคราวย้อนกลับไปในช่วงมกราคมกลางซีซั่นก่อนนะครับก็มีข่าวอย่างหนักแล้วก็ตอนนี้กลับมามีข่าวอีกรอบหนึ่งนะครับตามรายงานจาก The Independent เนี่ยมีการระบุว่าจริงๆแล้วเนี่ยไบรตันเนี่ยสนใจไฮดาร่านะเพราะว่าไบรตันเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะเสียมอยเซส คาเซโดให้กับทาง chelsea แล้วก็กะว่าจะดึงไฮดาร่าเข้ามาทดแทนนะครับแต่ทีนี้นะครับดีลดังกล่าวก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วแหละเพราะว่าอีเบไลซิกเนี่ยไม่ต้องการขายนะครับแต่ทีนี้ในช่วงซัมเมอร์ครับมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่นักเตะรายนี้จะย้ายทีมไม่ว่าจะเป็นไบรตัน Liverpool หรือว่าแมนยูเนี่ยก็มีโอกาสทั้งนั้นถ้าเกิดยังคงให้ความสนใจอยู่นะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีออปชั่นเงื่อนไขที่สามารถย้ายทีมได้แบบง่ายๆในช่วงซัมเมอร์อีกด้วยอาจจะเป็นเงื่อนไขค่าสัญญาแหละถ้าเกิดทีมไหนสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับโดยที่เอเบไลซิกเนี่ยอาจจะไม่สามารถรั้งตัวนักเตะรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปได้นะครับแต่ปลายทางทีมเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องมีโควต้า UCL ด้วยส่วนหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องมารอดูกันนะฮะว่าแมนยูจะมีโควต้า UCL ไหมในมือไหมนะครับแล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยแมนยูจะมีการกลับมาให้ความสนใจนักเตะรายนี้อีกหรือเปล่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งลิสต์รายชื่อที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็เชื่อกันได้ว่าแมนยูก็คงมีเรื่องของโปรไฟล์มีเรื่องของข้อมูลนักเตะรายนี้อยู่แล้วนะครับก็รอติดตามกันนะฮะส่วนเกี่ยวกับขาออกกันหน่อยโยงไปที่ดาวรุ่งนะครับหลังจากที่ล่าสุดแมนยูมีการปล่อยชาลีซาเวตออกจากทีมครับไปร่วมทีมฟอเรสต์กรีนแบบยืมตัวแล้วเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีการปล่อยนักเตะออกจากทีมเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นชาลิสแม็กนิลนะครับรวมไปถึงในรายของดิชอนเบอร์นาร์ดแล้วก็ฮาร์ตลีย์นะครับที่มีโอกาสปล่อยตัวเช่นเดียวกันในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะช่วงมกราคมนะครับก็รอติดตามกันนะฮะว่าจะไปลงเอยทีมไหนนะครับ แล้วก็ประเด็นข่าว gossip สุดท้ายครับมีข้อมูลจากคริสเตียนฟอลนะครับมีการระบุว่าเดนิโอโมนะครับแนวรุกของทางเอเบนไลซิกเนี่ยก็มีโอกาสย้ายทีมอีกรายหนึ่งพร้อมๆกับทางอาบาดูไฮอาร่าในช่วงซัมเมอร์นะครับหรือว่าหลังจากจบซีซั่นนะฮะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับที่มกราคมเนี่ยจะมีการดึงตัวเดนิโอโมไปร่วมทีมได้เพราะว่าเขาเนี่ยมีเรื่องของเม็ดเงินที่จะต้องใช้ในการซื้อนักเตะรายนี้ค่อนข้างสูงมากประมาณ60ล้านยูโรจนถึง75ล้านยูโรได้นะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าแมนยูเนี่ยก็คงไม่มีงบประมาณมากพอแหละที่จะไปซื้อนะฮะเพราะว่าแมนยูส่วนใหญ่เนี่ยก็เน้นเรื่องของดีลที่ไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะแยะอะไรนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของการยืมตัวเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสำหรับแมนยูเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันในการคว้าตัวนักเตะรายนี้แมนยูเคยมีข่าวกับเดนิโอโมมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับแต่แมนยูก็ต้องมีการแข่งกับบาร์เซโลนาด้วยนะที่เขาก็ให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นเช่นเดียวกันรวมไปถึงเรอัล มาดริดตัวเต็งเนี่ยมี3ทีมนะครับก็คือบาร์ซ่า Real Madrid แล้วก็แมนยูนะครับก็เอาเป็นว่าแมนยูเนี่ยก็มีการแจมแหละนะฮะแล้วก็อาจจะได้ลุ้นกันในช่วงซัมเมอร์นะครับสำหรับเดนิโอโมนะที่เหมือนกับว่ามีออปชั่นหรือว่ามีโอกาสที่จะย้ายทีมสูงมากในช่วงซัมเมอร์นะครับหลังจากที่มีหลายๆทีมตามจีบมาบ่อยครั้งเอเบเรซิก็พยายามบอกปัดมาโดยตลอดแต่ว่ารอบล่าสุดก็คือในช่วงหลังจากจบซีซั่นเนี่ยอาจจะรั้งไม่อยู่แล้วนะครับอาจจะมีเงื่อนไขที่อยู่ในตัวของนักเตะอยู่แล้วนะครับในการปล่อยตัวนะฮะแต่หลังๆเนี่ยข่าวแมนยูกับเดนิโอโมเนี่ยไม่ค่อยมีข่าวเลยนะฮะข่าวมันเบาบางมากนะครับซึ่งเมื่อเทียบกับอามาดูไฮอาร่าเนี่ยผมว่าไฮอาร่าเนี่ยมีข่าวเยอะกว่าเดนิโอโมเสียอีกนะฮะก็นี่คือข้อมูลที่เอามาฝากกันนะครับเรื่องของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ